ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็นะครับใครมีเรื่องราวดวงนะครับอ่านกติการายละเอียดแล้วก็พิมพ์คำถามมาได้เลยนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตตอบรูปดวงนะครับที่โพสต์ไปนะครับน่าจะประมาณสามสิบท่านนะครับทาง ที่ว่าตกค้างไว้นะสามสิบท่านนะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาไล่ตอบดูนะครับนะครับ ที่ตกค้างไว้ตามเพจต่างๆนะครับก็จะมาไล่ตอบในไลฟ์สดตอนนี้ด้วยนะครับแล้วก็บันทึกช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับให้ท่านกดติดตามได้นะครับช่อง YouTube Channel นะครับ นะครับช่อง YouTube Channel นะครับหมอภัธยิปซีโคราชนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นเลยนะครับคำถามแรกครับนะครับ คำถามแรกนะครับคำถามที่หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับอ่าสี่สิบแปดนะครับ เดือนนี้การเงินการงานจะดีไหมครับ ต้องสอบถามคุณหนึ่งว่า ประเด็นคือจะถามในเรื่องของการเงินหรือการงาน นะครับ เอาสักหนึ่งเรื่องเนาะแยกออกจากกันสักประเด็นนะครับ ให้ชัดเจนคมชัดลึกนะฮะ ในกรณีถามในเรื่องของการงานเราต้องขยายความด้วยว่าเรามีงานหรือตกงานนะจ๊ะ นะ ใช้ความชัดเจนนะจ๊ะมาเช็คดวงจ้า นะครับ คำถามที่หนึ่งผมก็ตอบไปแล้วนะครับคำถามที่หนึ่งตอบไปแล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับต่อมานะครับสวัสดีครับผมครับ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับกดติดตามช่อง YouTube Channel ให้ด้วยนะครับชื่อว่าหมอภัธยิปซีโคราชเนาะนะครับ กดติดตามแล้วก็สายเลขแปดยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่ไม้ชัดเจนเนาะ นะครับ นะครับขอความชัดเจนนิดหนึ่งนะครับนะนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์ก็แปดยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่ไม้ชัดเจนด้วยนะคะ นะครับนะเอาแบบง่ายๆเนี่ยครับนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับนะครับ นะครับอายุแล้วก็คำถามที่ชัดเจนก็ใส่มาด้วยนะครับนะครับท่านที่รักกันจริงก็ไปใส่ไปกดติดตามช่อง YouTube Channel เนาะกดติดตามแล้วก็ใส่เลขแปดมาแปดยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาชัดเจนเนาะ อืมอย่างเขาเนี่ย ทำไมกดไปไม่เจอ นะครับผมเดี๋ยวส่งชื่อนะครับชื่อผมไปให้เห็นนะชื่อว่าหมอภัธยิปซีโคราชนะครับนะครับเนี่ยชื่อหมอภัธยิปซีโคราชนะท่านท่านไปกดติดตามช่อง YouTube นั่นเสร็จแล้วก็ใส่เลขแปดแปดยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์สายไม้ชัดเจนนะครับแล้วก็อ่านั่นแหละครับคำถามที่หนึ่งก็แปดยิปซีคือชีวิตคำถามที่หนึ่งตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์สายไม้ชัดเจนเนาะทางเพจนะครับคำถามที่สองก็ สองแล้วก็แปดยิปซีคือชีวิตสองตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์สายไม้ชัดเจนเนาะครับ นะครับ อ่ามาดูต่อนะครับมาดูต่อขออนุญาตดูต่อนะครับนะครับ ขออนุญาตเช็คดวงต่อนะครับกับลายที่มานะครับกวินนัดดาวาลีนะครับกวินนัดดาวาลีนะครับยี่สิบห้าปีมีโอกาสถอยรถยนต์เร็วๆนี้ไหมครับ นะครับ ยังครับพร้อมแล้วหรือยังในการถอยรถยนต์ให้ขึ้นสองไม้ให้ขึ้นสองไม้นี่ มันแปลในในถ้ามีเงินสำรองในการที่จะออกรถยนต์ หรือการผ่อนในระยะยาวสักปีหนึ่งก็สมควรที่จะออกเพราะสองไม้นี่คืออ่อนแอเหลือเกิน มันผลักดันมันก็สามารถที่จะออกได้นะ แต่ จะไหวในเรื่องของการผ่อนส่งหรือเปล่าลองไปตั้งสติดูนะ
มีเวลาพี่ขายได้องค์เดียวเลย ถ้าไม่เห็นใจน้องมีช่วยอะไร
คืออยาก ก็เห็นคนออกรถยนต์นะไปขอเงินพ่อแม่หลากหลายคนนะจนข่าวออกมาอย่างคดีล่าสุดก็คือเครื่องโทรศัพท์ไม่ถึง สามหมื่น บาทพอไม่ถึง สามหมื่น บาทก็อยากไปออกรถยนต์กันพอไปออกรถยนต์มาก็ผ่อนไม่ไหว นะครับอ่า ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ผ่อนรถยนต์ดิแค่โทรศัพท์เครื่องละ สามหมื่น บาท ทุกวันนี้จะถูกยึดที่ไป มูลค่าที่เป็นประมาณหนึ่งล้านบาท นะประมาณนี้ที่เห็น นะฮะ ฉะนั้นแล้วก็ ตั้งสตินิดนึงนะอย่าอย่าใช้ความเท่ความหรูอย่าใช้กิเลสมาเป็นตั้ง
ยังไม่ได้เอาแบบ ยังยังพี่ไม่ไม่ส่งให้ใครดูเลย ไม่ให้ใครเห็น ไม่บอกใครเลย ยังไม่กล้าบอกใครเลย เวลา แล้วแบบเวลาเราเราออกตัวแล้วแล้วแบบใบอนุญาตไม่ผ่านมันก็จะซวย
ครับโอเคคำถามที่สองนะครับ ตอบไปแล้วนะครับคำถามที่สองนะครับ
มีสองรุ่นใช่ไหมพี่ที่ฟาวไป
นะครับ ว่านกดแชร์ให้ครูภัธด้วยนะครับว่าสวัสดีพี่สาวคนโตกดแชร์ให้ด้วยนะคนไหนที่กดติดตามช่อง YouTube ที่นั่นรักษาเลขแปดให้ผมด้วยนะครับแปดยิปซีคือชีวิตตามที่ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์สายไม้ชัดเจนนะครับนะครับขออายุที่ชัดเจนนะครับ ความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรครับไม่บอกสถานภาพเลยว่ามีโสดหรือไม่โสดว่านต้องบอกด้วยนะครับ นะครับ คุณปิ๋วอายุหกสิบแปดปีอีกงานใหม่จะได้รับงานนะครับรับงานอะไรครับลองบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นงานประเภทไหนนะครับบอกเล่าเรื่องราวหน่อยนะครับคำถามไม่ชัดเจนเจนนะครับบอกเล่าเรื่องราวแล้วกดแชร์ไปด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel เพื่อดูย้อนหลังด้วยนะชื่อเดียวกันข้างล่างนะหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับ นะครับอ่าต่อมาครับต่อมานะครับคุณนงนะครับอายุสี่สิบหกปีเต็มงานที่สมัครไว้เดือนนี้จะได้งานไหม ถ้ามีตั้งใจหางานจริงๆ มันมีแนวโน้ม ดวงชะตาบอกว่าได้งานนะ ฉะนั้นงานที่สมัครไว้ก็มีสิทธิ์ลุ้น ผิดพลาดประการใดก็ ยังมีโอกาสได้งานช้าสุดก็ไม่น่าจะเกินสองเดือน ไม่ใส่ลำดับที่เลย น่าจะเป็นอันดับที่สาม อ่ะมาต่อนะครับมาต่อนะครับนะครับ มาต่อนะครับมาต่อว่ามีอะไรต่อนะครับนะครับ ต่อมาต่อมานะครับคุณนงตอบเสร็จแล้วนะครับ นะครับ สามสิบแปดปีจะมีโชคลาภกับเขาไหมสามสิบแปดปีจะมีโชคลาภกับเขาไหมนะครับเดี๋ยวดูให้นะครับสามสิบแปดปีจะมีโชคลาภกับเขาไหมถามสั้นนะครับ ตกเก้าไม้ ลำดับที่สี่ตกเก้าไม้เรื่องโชคลาภไม่แฮปปี้เลย นะครับ ตก ภาษาไทยอ่านไม่ออกเลย เลขเก้าถูกโฉลกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แนะนำว่า ตัว ดวงชะตาควรจะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทุกวันหรือมีโอกาสก็ไปบวชชีพราหมณ์ดูสักหน่อย เปลี่ยนแปลงเป็นโชคลาภได้เหมือนกันนะ โอ้ยฝนตกอะไรตอนนี้ ฝนตกแดดออกเฉยเลย โทรศัพท์เครื่องไหนฟังไอ้นั้นได้ด้วย นะครับ นั่งตากฝนเลยนะเนี่ยฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง เห็นไหมครับนั่งตากฝนแล้วเนี่ยนะครับจริงใจขนาดไหนล่ะโดยสภาพดู ฝนนั้นตกเออพระเจ้า เครื่องโทรศัพท์เครื่องไหนว่ากันฝนไม่ได้บ้างวะเนี่ย แม่งตกก้อนไหนไม่ตกมาตกก้อนนี้ก้อนเดียวด้วยไอ้ฝนระยำ โอ้ย นะครับกดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งนะครับนะครับคุณลูกดวงขานะครับเรามาเช็คดวงกันนะครับ ฝนตกนะครับผมตากฝนนะเนี่ยโทรศัพท์ก็ตากฝนอยู่ ดูว่ามันจะตกนานไหมนะครับประมาณนั้น นะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ นะครับ นะครับท่านใดที่กดติดตามช่อง YouTube ที่นั่นแล้วใส่เลขแปดมาให้ผมด้วยนะครับใส่เลขแปดมาให้ผมด้วยนะนะครับแปดยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะครับคุณนุชอายุสามสิบสามปีคน คนคุยเก่ารู้สึกยังไงกันดีกับเราไหมครับ อัศวินถือเหรียญ ปกติสุขแล้ว ค่อนข้างที่จะเฉื่อยชา เขาไม่ค่อยมีความชัดเจนหรือจริงใจกับเรา อยู่แล้ว นะครับ อันนี้เป็นอันดับที่ห้าหรือเปล่าไม่ใส่เลขลำดับให้ผมเลย คุณปุ้ยครับ ถ้ากดติดตามช่อง YouTube Channel แล้วใส่เลขแปดมาให้ผมด้วยนะคนใดกดติดตามช่อง YouTube Channel แล้วใส่เลขแปดมาให้ผมด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะแล้วก็แปดยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่ไม้ชัดเจนนะครับ นะครับ ผมเห็นมองเห็นคุณอะไรเนี่ยฮะคุณไพฑูรย์เนี่ยคุณไพฑูรย์ครับ เมื่อคู่ไพ่ขึ้นเราสวยงามผมอยากให้เรามันขึ้นเหมือนกับสองไม้นะครับสองไม้เราต้องพยายามหาคนที่รู้จักนะครับหรือเขาต้องการคนที่ มีความรู้ความสามารถนะครับเหมือนเหมือนจะไพ่ขึ้นสองไม้นะ คนที่มีความรู้สาความสามารถมีศักยภาพนะครับ ต้องหาบริษัทหรืออาจจะแนะนำหรือให้คนที่รู้แนะนำตัวเราจากบริษัทใหญ่ๆนะครับ หางานค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับนะผมก็บอกตรงนะครับขึ้นสองไม้อาจจะใช้ระยะเวลาอาจจะต้องใช้สายงานคนที่รู้จักกันนะครับหรือคนที่เพื่อนฝูงหรือสังคมที่รู้จักความสามารถและศักยภาพของเรานะครับเกิด นะครับสองสี่เก้าสี่ผมมองดูว่าศักยภาพก็เป็นคนที่เก่งมีความสามารถพอสมควรนะครับ อาอาจจะต้องดิ้นรนแล้วต้องหานะครับแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าเหนื่อยอาจจะต้องมีโลกส่วนตัวก็ได้พระพระกรรมลูกโลกเนี่ยอาจจะต้อง ลองมามาใช้ชีวิตอีกโลกหนึ่งก็ได้โลกแห่งอะไรศิลปะโลกแห่ง โลกโลกโลกหนึ่งความหมายคือเราอาจจะทำเสริมในเกี่ยวกับสิ่งที่เราใจรักใจชอบก็ได้เป็นงานธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะไพ่ขึ้นสองกำโลกแล้วมีสองไม้นะคุณไพฑูรย์นะฮะ แต่ว่าไอ้ส่วนตัวเราอยากจะไปทำงานบริษัทอะไรก็แล้วแต่ผมบอกว่า ถ้าเรามีความรู้ความสามารถเงินเดือน มันจะต้องเป็นบริษัทและองค์กรที่ใหญ่ๆจริงๆซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะประมาณนั้นนะครับ ต้องอาจจะต้องใช้สายงานที่ มีความสัมพันธ์ดีเช่นเพื่อนฝูงหรือสังคมที่ให้เราได้งานประมาณนั้นมากกว่านะครับสิ่งที่ผมมองเห็นเนาะนะครับ คุณหนูนานะครับคุณหนูนาคุณปุ้มปุ้ยนะครับการเงินจะดีไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับคุณปุ้มปุ้ยนะครับแปดนะครับขอบคุณมากนะที่กดติดตามช่อง YouTube Channel นะคนไหนที่กดติดตามช่อง YouTube Channel แล้วใส่เลขแปดมาได้เลยนะครับแปดยี่สิบสี่คือชีวันจันทร์ที่สองเก้ามีปัญหาขึ้นไม้เจ็ดไม้ไม้สเปซสปะมากแปลว่าการเงินการทองยังไม่ happy ending เท่าไหร่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับผมถามทีละข้อนะคุณต้องแยกกันนะการเงินการเงินความรักกับความรักอย่าเอามาผสมปนเปกันนะครับทีละข้อนะผมคำถามที่สองก็ยี่สิบสี่คือแปดยี่สิบสี่คือชีวิตสองตามที่ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์สายไม้ชัดเจนนะเอาทีละข้อนะเอาทีละข้อนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับหนูนาตอบคำ หนูนาถามว่าจะปลดหนี้ได้ไหมหนูนาไม่ให้รายละเอียดอะไรมาเลยนะครับแล้วก็ไม่มีความจริงใจครูภัธณ์เท่าไหร่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้จะปลดหนี้ได้ไหม เหนื่อยครับปลดได้ไหมได้แค่บางส่วนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ ว่านนะครับว่านก็ไม่ค่อยมีความจริงใจเลยนะครับความรักช่วงนี้เป็นไงรักไปก็มีแต่อกหักช้ำระกำซัวร้องไห้ครับตั้งใจเรียนหนังสืออย่าเพิ่งมีผัวครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนาะง่ายๆนะ นะ เออมามาต่อมาต่อมาต่อ นะครับ นะครับ นะครับมาต่อมาต่อมาต่อนะครับอืมนะครับ ปุ๊กนะครับสี่สามภายในอาทิตย์นี้จะหาเงินจ่ายค่ารถซ่อมรถได้ไหมนั่นกูยังพูดไปทำขาดคำเลย มีอีนางหนึ่งคนแรกบอกว่าอยากจะออกรถพออีนางคนที่หกมาอีกแล้วบอกว่าไม่มีเงินจะซ่อมรถไม่มีเงินจะผ่อนรถโอ๊ยเหนื่อยใหญ่นะ นะครับ
ลืม
Knight of Swords จะต้องดิ้นรน ติดต่อสื่อสารคนที่พอหยิบยืมได้ประคับประคองไปก่อนครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอัศวินควบม้าถือดาบ มันจะต้องเหนื่อยแน่ๆในการจะหาเงินมาซ่อมรถครั้งนี้ แต่คิดว่าน่าจะ มีทางออกที่ดีอยู่ อันนี้เป็นอันดับที่หกหรือเปล่าไม่ใส่เลขลำดับให้ผมเลย มาใครมีคำถามถามมานะถามชัดตอบชัดนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับคนที่รักกันจริงอ่ะมันต้อง มันต้องจริงใจกันสิคำว่ามันจริงใจกันหมายความว่าเฮ้ยมันต้องไปกดตามช่อง YouTube นั่นหมอภัทรยิปซีโคราชหมอหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วแล้วก็ภาษาเลขแปดยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีเป็นนักศาสตร์สายไม้ชัดเจนแล้วก็ใส่แชร์ไปนะครับ นกป่วยตามเนื้อตามตัวร้อนมากครับหมาย่อยแรงไม่หายไม่เข้าใจของเขา อะไรของคุณนบก็ไม่รู้นะ นะ ภายในมากครับ ปัญหาสุขภาพหนักมากครับคุณนบครับหนึ่ง ในความเชื่อของผมเราก็ไปหาหมอเราก็บอกถ้าหมอคนนี้ยังไม่ช่วยเหลือแก้ไขเราได้เราก็ลองเปลี่ยนหมอเปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่นะฮะนั่นคือประเด็นแรกประเด็นที่สองคือโรคเวรกรรม โรคเวรกรรมนะฮะโรคเวรกรรมก็คือเราก็ต้องไปเสริมบุญบารมีกรวดน้ำกรวดสนไล่เสนียดจังไรจากร่างกายไปหาวัดสักแปดวัดนะฮะวัดที่พระพรรษาสูงนะอายุบวชหลายพรรษาสี่สิบพรรษาขึ้นไปก็ได้นะดูประมาณนั้นแล้วก็ให้รดน้ำมนต์สักแปดวัดเป็นการไล่เสนียดจังไรออกไปก่อนคือทั้งทางโลกทั้งทางธรรมทั้งทางมองไม่เห็นนะไปแก้ไขดูนะนั่นคือบอกไว้อุ้ยถ้าเป็นคำถามที่สองก็ใส่แปดยี่สิบสี่คือชีวิตสองนะครับตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะปุ้ยนะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ อะไรของเขาเนี่ยนะครับ นะครับท่านใดที่กดติดตามช่อง YouTube Channel เสร็จแล้วก็กดแปดยี่สิบสี่คือชีวิตช่อง YouTube Channel ที่ผมปักหมุดไว้เลยกับเลขที่บัญชีข้างล่างนะครับส่วนเรื่องการบริจาคเลขที่บัญชีอันนี้ผมไม่ได้บังคับใครนะเพื่อช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับอืมท่านไม่พร้อมท่านก็ไม่ต้องบริจาคแต่ท่านไปกดติดตามช่อง YouTube Channel เสร็จแล้วท่านใส่เลขแปดยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเนาะนะครับขออนุญาตลงช่องแรกของ YouTube Channel ก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับ